สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม นะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราพบกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ ที่เป็นราชธานีของไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง การแบ่งยุคสมัยของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ เริ่มตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัย โดยมีพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ เป็นผู้ที่สถาปนาอาณาจักรขึ้นมา และเป็นอาณาจักรสุโขทัยที่มีความเข้มแข็ง และก็มีเอกราชมากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอาณาจักรอยุธยา ครูขวัญเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าผู้ที่ก่อตั้งขึ้นมาก็คือพระเจ้าอู่ทองนะคะ ซึ่งก่อตั้งในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ และต่อด้วยสมัยกรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นสมัยที่มีช่วงระยะเวลาต่อกัน สำหรับใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับอาณาจักรชาติไทย เริ่มตั้งแต่สมัยอาณาจักรที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม และที่สี่นะคะ ขอให้ทำไปในใบงานเลยนะคะ เขียนลงไปในใบงานเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ